หาไมค์สำหรับมือถือเสียงดีๆ สักตัวหนึ่งอุ้ย อันนี้เหรอ ใหญ่ไป โอ้โห อันนี้มารุงรังกันเลย อันนี้ก็ยังเกะกะอยู่ดีนะ โอ้โห อันนี้ถูกใจเลยเล็กกระทัดรัด น่าใช้งาน และนี่คือไมค์ MAONO Wave ที วัน mini ไมค์พกพาไร้สายตัดเสียงรบกวนได้ใช้งานง่ายตัวเล็กกระทัดรัด และแน่นอนว่าเสียงที่ทุกคนได้ยินนะตอนนี้ครับเป็นเสียงจากไมค์ MAONO Wave ที วัน ตัวนี้นี่เองนะครับ นอกจากเสียงดีแบบนี้เล็กกระทัดรัดใช้งานง่ายแล้ว ยังสามารถตัดเสียงรบกวนได้ถึง สี่ ระดับด้วย และนอกจากนี้เขายังสามารถปรับแต่งเสียงผ่านทางแอปพลิเคชันได้ด้วยนะครับ โอ้โห เสียงดังมากเลยครับ ตอนนี้ผมจำลองเสียงบรรยากาศบนท้องถนนประเทศอินเดียนะครับ เสียงอึกกระทึกบีบแตรกันลั่นเลย เดี๋ยวเราจะมาลองตัดเสียงรบกวนดู ตอนนี้ผมไม่ได้เปิดตัดเสียงรบกวนนะครับ เดี๋ยวลองที่เลเวลหนึ่งก่อนนะ กดด้านข้างครับ ตอนนี้ครับ เป็นเสียงรบกวนเลเวลหนึ่งตัดด้วย เอ ไอ นะครับ เสียงรบกวนเริ่มเบาลง แต่เสียงพูดคุณภาพก็จะ drop ลงด้วยนะครับ แต่ก็ยังคงได้ยินเสียงดังฟังชัดอยู่ ลองเลเวลสองครับ อันนี้เลเวลสองครับ เสียงรบกวนเริ่มจะบางลงแล้วนะครับ เดี๋ยวลองเลเวลสามครับ คุณภาพเสียงก็อาจจะ drop ลงเยอะมากเลย แต่ว่ายังได้ยินถ้อยคำชัดเจนนะครับ เสียงโอเคเลย และลองเลเวลสี่ครับ และนี่คือการตัดเสียงรบกวนเลเวลสี่ด้วย เอ ไอ นะครับ เป็นยังไงครับ ถือว่าเสียงเนี่ยไม่ได้แย่เลยนะครับ สามารถพูดได้รู้เรื่องเสียงดังฟังชัด เหมาะสำหรับทำงานได้ทุกสถานที่เลย จะเป็นงานในฮอลล์สู้กับเสียงไมโครโฟนดังๆ หรือว่าจะไปทำงานข้างท้องถนนอะไรแบบนี้ ก็สามารถจะเสียงรบกวนได้อยู่หมัดจริงๆ กับไมค์ MAONO Wave ที วัน mini ตัวนี้ ถือว่าคุ้มค่าเกินราคานะครับ อยากซื้อสนใจกดในตะกร้าได้เลย